พระอาจารย์คะ การเกิดเป็นมนุษย์ยากจริงไหมคะ
หมายถึงว่าการจะมาเกิดเป็นคนนี่ยากนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสงี้ว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภแปลว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นของยาก อันนี้พวกเราหลายๆคนคงจะได้ยินได้ฟังมาถามว่ายากยังไงพระองค์เปรียบอย่างนี้นะว่า ถ้าใครเกิดเป็นคนแล้วไปทำบาปนะ จนกระทั่งต้องตกนรกไปเนี่ยไปอบาย โอกาสที่จะพ้นจากอบายจนกลับมาเกิดเป็นคนใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยยากมากเปรียบเสมือนกับว่า ถ้ามีเต่าตาบอดตัวหนึ่งดำผุดดำโผล่อยู่ในมหาสมุทร แล้วขณะเดียวกันก็มีห่วงขนาดพอดีกับหัวเต่าอะห่วงเล็กๆขนาดพอดีกับหัวเต่าเนี่ย ก็ปล่อยลอยเท้งเต้งในมหาสมุทรเหมือนกัน โอกาสที่เต่าตัวนี้นะ ดำผุดดำโผล่แล้วฟุกฟลุกโผล่หัวขึ้นมาสวมห่วงพอดี ยากขนาดไหน การกลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้งยากกว่านั้น ไม่ใช่ยากเท่านั้นนะยากกว่านั้น เราลองนึกดูว่าถ้าเกิดปล่อยเต่าที่อ่าวไทย แต่ห่วงเนี่ยไปปล่อยลอยที่ชายหาดฟลอริดาอเมริกาไปไง โอ้โหเมื่อไหร่มันจะมาเจอกันเนี่ยทั้งพายุทั้งลมก็พัดไปต่อให้เต่าไม่ตาบอดตาดีมองหาห่วงมองแล้วมองเล่านะ เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปีหาไม่เจอห่วงมันอยู่ไหนอะ แล้วโอกาสจะโผล่หัวขึ้นมาสวมห่วงพอดีนี่เต่าตาบอดด้วยนะมันยากมากๆเลยเราลองคิดดูทำบาปไปตกนรก รับกรรมยาวนานจนพ้นกรรมจากนรก สมมติจากมหานรกมาอุสธนรกนรกขุมบริวารจากอุสธนรกมายมโลกจากยมโลกมาเป็นเปรตเป็นสุรกายมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเอาเกิดมาเป็นเสือช้างกวางเก้งเนี่ยอ้าวเดี๋ยวไปทำร้ายสัตว์อื่นเป็นเสือไปกินสัตว์อื่นบาปอีกตายปั๊บตกนรกใหม่วนอยู่อย่างเงี้ย โอกาสที่จะพ้นจากบาปทั้งหลายแล้วกลับมาเกิดเป็นคนอีกที มันยากจริงๆเพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยถือว่าได้โอกาสนั้นแล้วนะ แล้วมาเกิดเป็นคนในยุคที่มีพระพุทธศาสนาอยู่ด้วยนี่ยิ่งยากซ้อนยากเข้าไปเลยเนี่ย แล้วก็เราอยู่ในเมืองพุทธนี่ถ้าเกิดไปอยู่ในหมู่เกาะมนุษย์กินคนเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมมาเกิดในเมืองพุทธประเทศไทยพบพระพุทธศาสนา แล้วเราเองก็ รู้คุณค่าพระรัตนตรัยถึงมาฟังธรรมกันอยู่อย่างนี้ไง อันนี้เป็นโอ้โหเป็นโชคดีของเรามากๆเลยให้ใช้โชคอันนี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลให้เต็มที่เถอะศึกษาธรรมะเต็มที่เถอะ เราจะได้เอาบุญต่อบุญสะสมบุญไว้เราจะได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ภพต่อไปจะได้มาเจอพระพุทธศาสนาอีกเนี่ยนี่เป็นอย่างนี้อย่าไปคิดว่าเอ้ยรอบๆตัวเห็นคนเกิดอยู่เยอะแยะไม่เห็นยากเลย จริงๆแล้วเนี่ยไปดูสิว่าสัตว์นรกเนี่ยมีอยู่กี่ชีวิต มากกว่าคนบนโลกเราเนี่ยเป็นล้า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 นเท่าเลยนะสัตว์ที่เกิดในนรกอยู่เนี่ยงั้นที่หลุดมาเป็นคนได้เนี่ยถือว่าแบบมันนิดเดียวเท่านั้นเองเป็นหัวกระเด็นหลุดมาอยู่แล้วเจริญพร